สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำปิดบัญชีสินค้าคงเหลือต้นงวดปลายงวด ปิดด้วยโปรแกรมนะคะ อันดับแรกเข้าตรงระบบบัญชีและสินทรัพย์ค่ะ จากนั้นนะคะให้เข้าตรงที่รายงานยอดสินค้าคงเหลือและรายการเคลื่อนไหวค่ะ กดเลือกเดือนนะคะ เป็นเดือนมกราค่ะ ถึงเดือนมกราค่ะ รหัสสินค้าก็เลือกตั้งแต่หนึ่งจนถึงอันดับสุดท้ายเลยนะคะ แล้วก็ไฟล์ก็เป็น พี ดี เอฟ นะคะ กดร้องขอเลยค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ จากนั้นกด Yes ค่ะ ร้องขอรายงานสำเร็จกดติ๊กออกได้เลยค่ะ เราได้รับรายงานยอดสินค้าคงเหลือรายการเคลื่อนไหวแล้วก็กดตกลงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรายงานยอดสินค้าคงเหลือรายการเคลื่อนไหวนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนหนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดเดือนหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะคะ จากนั้นเราดูรายละเอียดเสร็จเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กลับตรงที่ smartbiz สามหกหก ค่ะ กดย้อนกลับค่ะ จากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ แล้วก็เลือกตรงคำว่าปิดบัญชีค่ะ จากนั้นก็เลือกวันที่นะคะ ก็คือเดือนมกรานะคะ ใส่คำอธิบายบัญชีค่ะ ก็จะเป็นปิดสินค้าคงเหลือต้นงวดปลายงวด หนึ่งทับหกแปด ค่ะจากนั้นเราก็กดที่ปิดบัญชีอัตโนมัติได้เลยนะคะ แล้วก็รอสักครู่ค่ะ พอขึ้นมาแล้วนะคะ ระบบก็จะปิดบัญชีให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ จะเป็นสินค้าสำเร็จรูปต้นทุนขายสินค้าสำเร็จรูปยอดตามนี้นะคะ จากนั้นกดบันทึกได้เลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ สำหรับการปิดบัญชีสินค้าคงเหลือต้นงวดปลายงวดค่ะ ขอบคุณค่ะ